สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูเจี๊ยบค่ะ
คุณวัชรีค่ะ
วันนี้นะคะ เราจะมาชักชวนคุณครูทางบ้านทำสื่อง่ายๆกัน และที่สำคัญเอาไปใช้สอนสนุกด้วย และก็วันนี้เป็นโอกาสดีเลย ได้มาเจอพี่วัชรีเจ้าแม่สื่อเลยนะคะแบ่งปันสื่อไว้เยอะมากค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาสอนทำสื่อกันแต่เห็นพี่วัชเตรียมปฏิทินมาเยอะแยะเลย เอามาให้เจี๊ยบใช่ไหมคะเนี่ยใกล้ปีใหม่แล้ว
ไม่ใช่ค่ะ ปฏิทินนี้นะคะคุณเจี๊ยบ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะเป็นปฏิทินเก่านะคะ
ใช้ไม่ได้ค่ะ
คุณครูคะ ปฏิทินเก่าแบบนี้ถึงเวลาสิ้นปีก็กลายเป็นขยะนะคะ แต่วันนี้คุณครูวัชรีจะมาสอนทำสื่อปฏิทินสะกดคำค่ะ
เอ๊ะ ปัดเดี๋ยวปฏิทินสะกดคำ คำว่าสะกดคำนี่มีความหมายนะคะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าใช้กับเด็กเล็กๆใช่ไหมคะ เพราะสะกดคำ
ประถมต้นจะเหมาะที่สุดเลยค่ะนะคะ
แล้วถ้าเจ๊ยบอยากทำปฏิทินสะกดคำ
อืม
ต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำปฏิทินสะกดคำนะคะ หนึ่ง ปฏิทินเก่าที่ไม่ถูกใช้งานแล้วนะคะ สอง บัตรคำที่จะใช้สอนนะคะ แล้วก็ สาม ชุดเครื่องเขียนค่ะ
ปฏิทินพร้อมแล้ว คำพร้อมแล้ว เครื่องเขียนก็พร้อมแล้ว
อืม
งั้นเรามาลงมือทำกันเลยดีไหมคะ
ดีค่ะ เริ่มต้นด้วยการตัดปฏิทินให้พอดีกับบัตรคำ จากนั้นนำบัตรคำมาติดที่ปฏิทินโดยเริ่มที่สระค่ะ หลังจากนั้นนำพยัญชนะทั้ง สิบสอง ตัวมาติดกับอีกปฏิทินอีกส่วนหนึ่ง แล้วสุดท้ายก็ดึงปฏิทินส่วนที่ไม่ใช้งานออกด้านสระนะคะ ดึงออกให้หมด เท่านี้ก็ได้ปฏิทินสะกดคำมาฝึกกับเด็กๆแล้วค่ะ พอแปะได้ทั้ง สิบสอง คำก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ
ค่ะ
อืม อ่านด้านนี้แล้วด้านนี้ทำยังไงอ่ะ ปล่อยให้ว่างไว้ไม่ว่างนะคะ คุณครูวัชรีมีข้อนี่ค่ะ นี่ดูนะ ดูปฏิทินตัวนี้ค่ะ ขอแองอแข็งไม่เอกแข็ง พลิกไปเรื่อยๆ ตอแองอแตงไม่เอกแตง พลิกไปเรื่อยๆ พอพลิกมาด้านนี้นะคะ
ใส่คำอีก <laughs>
อ๋อ ใส่คำอีกค่ะเพราะว่าเพื่อไม่ให้เสียประโยชน์คำนั้นก็จะว่างไป เราก็มาเป็นพื้นฐาน เห็นไหมคะ เด็กได้สองด้านเลยค่ะนะคะ เราใช้คุ้มค่า พลิกเปิด พลิกอ่าน พลิกสะกดคำ พร้อมกับดูความหมาย เห็นไหมคะ ประโยคจะอยู่ข้างล่าง
ค่ะ สื่อง่ายๆก็เสร็จแล้วนะคะพี่วัชรีและเจี๊ยบก็ทำได้แล้วด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่อยากรู้จังเลยว่าห้องเรียนที่สอนสนุกจะเป็นอย่างไร ตามไปดูห้องเรียนของครูวัชรีกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ อ่านสะกดคำเสร็จแล้วครูจะให้คิด ฟังให้ดีนะ คิดคำใหม่ออกมา โอ้โหโรงแรมโรงแรมโอ้โหโรงแรม โรงโอ้โรงศพไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้โรงเรียนแจกชิปอ่าฮะ โรงจอดรถอ่ะโรงจอดรถได้ชิป หัดอะไรคะ หัดอ่านหัดเขียนค่ะต่อไปค่ะ
ร้านค้าขายน้ำปั่น
ร้านค้าขายน้ำปั่นต่อไปค่ะ พี่ใหม่
หิ้วปิ่นโตไปวัด
ต่อไป
ขนมบ้าบิ่นอร่อย
ที่จะคำแนะนำสำหรับการใช้สื่อนี้นะคะคุณครูคะ
อืม
อันดับแรกเลยในการเริ่มสอนเราควรจะแยกสีนะคะแยกสีสระให้ให้เห็นชัดเจนก่อนเพราะเราเริ่มจากง่ายไปหายาก
อ๋อ อ๋อค่ะ
การแบ่งแยกเนี่ยสมองจะแยกออกว่าสระพยัญชนะนะคะแล้วก็จะเริ่มสะกดคำไปตามสเต็ปขอแองอแข็งไม่เอแข็งถูกต้องค่ะแล้วอีกนิดนึงก็คือเราควรจะแยกสีกระดาษนะคะเพราะสีกระดาษก็มีผลต่อการเรียนรู้นะคะถ้าเราขาวขาวหมดเลยเนี่ย
ง่ายต่อการเรียนรู้ อืมค่ะ อ๋อใช่ค่ะ ไม่ตื่นเต้น <laughs>
ไม่ตื่นไม่ตื่นเต้นนะคะแยกสีตรงนี้นะคะแล้วถ้าเด็กอ่านเป็นสะกดคำได้แล้วเนี่ย คุณครูบอกว่าสะกดคำเด็กก็อ่านได้แล้วเราเปลี่ยนเป็นแบบนี้เลยค่ะ เราปฏิทินของเราก็เปลี่ยนเป็นคำศัพท์เมื่อเด็กมีวงคำศัพท์มากใช่ไหมคะเราก็มาเป็นเป็นเรื่องแบบนี้ได้เลยนะคะ
มาใช้เป็นเรื่องราวได้ค่ะ
นี่ค่ะปฏิทินสะกดคำนี่นะคะจะช่วยได้มากเลยค่ะสำหรับเด็กที่อ่านไม่คล่องนะคะเพราะเขาจะได้สะกดคำไปตามสเต็ปขั้นตอนเมื่ออ่านคล่องแล้วเนี่ยเขาจะอ่านเป็นคำ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ ปัญหาอ่านไม่คล่องเนี่ยมันเป็นปัญหาโลกแตก เป็นปัญหาของครูไทยทั้งประเทศนะคะ
ครูใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุณครูทางบ้านก็ต้องมีปัญหานี้เช่นกัน แล้วก็เจี๊ยบมีสื่อที่ใช้แก้ปัญหานี้มาแบ่งปันนะคะ
อะไรเอ่ยคะ
อ่า เจี๊ยบเรียกสิ่งนี้ว่า
อืม
ซี เอ็ม ซี สระค่ะ อาหาแก้วทรงกระบอกมา แล้วก็เอาตะเกียบมาเขียนสระไว้นะคะ แล้วก็เสียงซี
อืมสระเยอะๆเลย
เอ็ม ซีปกติเลยค่ะ อ่า เสียงออกมานะคะ
อือ
ปุ๊บ สมมุติหล่นลงมาเป็นสระ สระโอ
สระโอนะคะสระโอค่ะ
อ่าเราก็จะมีบัตรคำ ซึ่ง
อ๋อ
ครูภาษาไทยก็หลีกเลี่ยงไม่ได้อีกเหมือนกันกับการเขียนบัตรคำต้องเขียนไว้อยู่แล้วนะคะ
อืม
อ่า ก็มาหาบัตรคำสระ
ได้สระโอก็ต้องไปหาสระโอใช่ไหมคะอ๋อบัตรคำที่เป็นสระโอโอ้เจอแล้วค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า
เจอแล้วค่ะ
เมื่อเราได้บัตรคำอย่างนี้มานะคะ
อืม
ก็จะให้เด็กเนี่ยเอาสระโอเนี่ยเขียนสระโอ แล้วก็เอาคำสระโอไปเขียนลงสมุดนะคะ ได้อะไรสระอะไร ไม่ใช่สระอา อ่า อ่า ตอนนี้ เอา ซี เอ็ม ซี มา มา มาเลยค่ะ อ่า ตอนนี้นั่งได้แล้วค่ะ
น่าสนใจมาก เพราะว่าการที่เด็กได้เขย่าเนี่ยมันลุ้นอะ
ใช่ค่ะ
อะไรจะออกมาอะไรจะออกมามีลุ้นน่าสนใจโอ้
ใช่ใช่ใช่
ไอเดียยอดเยี่ยมนะคะโอ้แบ่งปันแบ่งปันพี่ขอเอาไปใช้บ้างได้ไหม
อ่าขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะค่ะปากน้ำฝั่งเหนือก็ใช้หนองโรงก็ใช้เราแบ่งปันกัน
โอเค อืม
วันนี้นะคะเพื่อนๆทางบ้านสื่อง่ายๆ แล้วก็สอนสนุกด้วย ลองเอาไปทำดูนะคะสำหรับเราสองคนก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ